ณ ปราสาทที่ห่างจากตัวเมือง ปราสาทแห่งนี้ถูกปกครองด้วยพระราชาผู้ใจดี และพระราชินีผู้สง่างาม ทั้งสองปกครองกันอย่างมีความสุข นี่เจ้ากำลังตั้งท้องอยู่นะ มาทำงานหนักได้อย่างไร ไม่เป็นไรเพคะ ลูกเราน่ะแข็งแรงดี ข้าเจ็บเหลือเกิน เหมือนว่าข้ากำลังจะคลอด
เจ้าไปตามหมอหลวงมาเร็ว
เพคะ พยายามเบ่งนะเพคะ
ซาร่า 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 ลูกเราปกติดี น่ารักน่าชังมากเลย
เพคะ หม่อมฉันขอตั้งชื่อว่า อริส
ซาร่า ซาร่า
3 ปีต่อมา
วันนี้อากาศดีจัง ไปชมดอกไม้ดีกว่า
องค์หญิงทรงชอบดอกไม้เหมือนพระราชินีมากเลยนะเพคะ
ข้าชอบดอกไม้ เพราะมันทั้งงดงามและมีกลิ่นที่แตกต่างกันไป วันนี้ท่านพ่อของข้าไปไหนหรอ
วันนี้ท่านพ่อของพระองค์ทรงไปทรงงานที่เมืองอื่นเพคะ
งั้นเหรอ
ทำงานเสร็จแล้วแวะซื้อของให้ลูกอริสดีกว่า ลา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 
ดอกไม้ดอกนี้สวยจัง
สวัสดี เจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่ออาคันธาเพคะ
ช่างเป็นชื่อที่เพราะยิ่งนัก
เจ้าอยากเดินเล่นกับข้าหรือไม่
ดีเพคะ
อริสลูกรัก
เพคะ
นี่แม่คนใหม่ของลูกนะ สวัสดีเขาสิ
สวัสดีเพคะ หนูชื่ออริสค่ะ
จ้า ยินดีที่รู้จักนะ ผ่านมาหลายปี องค์หญิงอลิซก็ได้โตขึ้นจนมีอายุ16 ปี พระราชาก็ได้ล้มป่วย
ท่านพ่อ อย่าเป็นอะไรนะเพคะ
อริสลูกรัก ไม่ว่าเจ้าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไร ลูกต้องอดทนไว้นะลูก อาคันท่าฝากดูลูกด้วยนะ
เพคะ
หลังจากนั้น
พระราชาก็จากไปอย่างสงบ
พินัยกรรมของพระราชาพะยะค่ะ
อะไรกัน ไอ้แก่นั้นมันยกให้ลูกมันหมดเลยเหรอ แล้วแกน่ะออกไปได้แล้ว
พะยะค่ะ
ทรงโกรธอะไรขนาดนั้นพะยะค่ะ พระราชินี
ฮะ ฉันเป็นพระราชินีนะ มันก็ต้องเป็นของฉันสิ แต่เดี๋ยวนะ ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ <laughs> แกเสร็จฉันแน่นางอริส